มื้อนี้อากาศเอ้าเอ้าพี่น้องสุดท้ายแล้วฝนมันกระเท่งลงมาเนาะ ตกแห้งๆหน่อยเด้อให้ได้ยามโต้งยามลีแน่ ฝนตกแดดออก ตกไปตามงนอยู่ให้แต่แม่ยายรุ่นปกหู ปกจังยกละมื้อนี้นะแม่ <laughs> เศร้าแล้ว
ไม่ได้โป๊กกับพี่อ่ะ
โอ้ยฝนก็ได้ มายั่วให้แต่เราปกหูซื่อๆ เบิด อ๋อโถอย่าคืออัน อย่าคือพายุแบบว่าอย่าคือคลื่นอันสึนามิยังมาที่จริงนะพี่น้องนอก นอกกล้องนะมันสิเป็นมืดดำๆมืดไปมืดฟ้ามืดฝนมาบางทีผู้ อุ้ยเสียงฝนมาเลยเติดเติด บ่จ้องบ่ นั่งลมซื่อๆ เออมืดน้ำก้นแต่ว่าลมซื่อๆว่าซั่น ฝนตกไปนี่สองสามยกแล้วพี่น้องแต่ว่าบ่แห้ง ตกไปได้ก็เออเอิดมันแห้งอยู่แต่มันบ่ดนเนาะตกประมาณหานาทีหานาทีแหละเบิด
เอ้ย
ปอตัวซุมเจ้าเบิ่ง
เรียงอ่ะฮะ เอ้ย อะไร
กำลังว่าสิไปใส่เบสพี่น้องสบายดีสบายดีตอนค่ำเด้อทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาววันลั่นทุ่งเด้อเนาะ เอ้า กระโปรงขี้เดือนด้วยค่ะ
เอา <laughs>
โคตรขี้เดือนแล้วเรียบร้อยเตรียมเบ็ดเตรียมของเตรียมไฟ ที่จริงนะขั้นฟ้าบ่ห้องเขาใส่ได้นะ เอาจังได๋
เฮ้ยเนาะ
ฝนมาแล้ว พายุมาหอดลาวแล้วพี่น้องเบิง ได้เฝ้าต้อนเฝ้าลี่แน่ๆเลยแบบนี้ ปาดโถ ยังไงเบ็ดเรา เบ็ดสิได้ใส่บละฮะนี่ พ่อได้อุตส่าห์ขุดขี่กระเดือนไว้ อันนี้ต้มไว้ล้างถ้วยยามไฟดับไฟดับดูดู มือหนึ่งหาเทื่อกระดับ อีกคนหนึ่งก็บ่มีเวียกไปหายางแข่งฝนเบิ่ง ออกไปสองหอบแล้ว ชีวิตนี่มันเงียบเหงาเกินไป โห <laughs> เบิ่งเบิ่งเพิ่นไปเฮ็ดใส่พ่อเพิ่น ปาดโถ แล้วคือเฮ็ดคักแท้ อันนั้นพ่อน้องเมยพี่น้องนะบ่าว โอ้ รถมาแล้วแต่ตลาด <laughs> มาแล้วมาแล้ว เราไปเฮ็ดงานเนาะนะบ่าวหลายคนอาจจะบ่เห็นเราไปเฮ็ดงานอันเฮ็ดหัวให้พยาบาลพี่น้อง เฮ็ดหัวแบบว่าพังเสาปูนหั้นนะ อันนั้นรถตลาดนะจ๊ะ น่าจะวิดอยู่ อุ้ยไปส่องให้เราหน่อยเมย ไปส่องให้เราหน่อย ปาดโถ ใครแน่ไปตลาดนี่นะ
เช้านี้มันจะกลัวไปซื้อมาฝาก
มากินแน่กินแน่
นี่หัวหน้าซื้อที่ละร้อย
ฮะ
หักเงินเดือนสิ้นละร้อย
อะไรอ่ะเมยจับปุบเสียเงินปรับรถเข้าสลาดขนาด เบิดจากร้านคะ
คอยซื้อมาอันสองอันเจ้าหา ก็เนื้อกับอันละห้าสิบบาทกับปริร้อยหนึ่ง
ปาด จนมันเละบ่เลยบ่กินก็ได้เมย <laughs>
มันไส้อะไรนะ
มาแต่ตลาดโอ้ยเมา
เอายังบ่ได้เบิดเด้อ ยังนะเอ้า
เมามาอาลีเนาะ โอ้เจลีไปจ่ายตลาด
ไปเปื้อนเริ่มเปียก
ปาด
โอ้
หาเห็ด
อยู่ตลาดกะห้ามบ่
ไปหาเห็ดกับบ่ได้เห็ดไปหาเห็ดพอได้ปลาทู
โอ้ยอยู่ภูกระตก
เราไปหาอาหารทะเล
ใส่ไข่
ตกสองเถื่อไปกระตกตกเออเขาก็ฮุบของเงิน
อ่า
สภาพมาเออคนได้บอกอ่อยมา
พี่น้องฝนตกค่ะลม
รถพอค่า
ไปก็ไป
เอาบ่ออยก็ไป
ซื้องัวกับปีนอยู่นั่น
ปีในตลาดนะ
มันมันบ่
มันตกคลอง
ใกล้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 ๆมองโคกอะ
ตกคลอง
มันมันลบกันบ่วิกเนี่ยมันลงคลองเลยเง่ง
อ๋อ เอาในสายของฝากคอยเด้ คอยว่าแล้ว ใจเจ้านี่ดำมากเลยเจ้านะ เจ้า อืมแหละ
ไปจับให้เนาะ
มาแบ่งเครื่องตี จะเบิ่งและขี่กระเดือนนะ ไป
นี่นี่ยายลีเคยว่าแล้ว มาหอดเฮือนแล้วมันหยุด
มันหยุดเหรอ มันเศร้าเหรอ
ว่าแล้วบ่เป็นนะนี่
ว่าแล้วบ่เลี้ยงออกจาก บ่บนนำลงมา
มันสิมาอีกเลยไหมมันเม็ดมันเดียวเศร้าเดียวมาอยู่โอ้คลิปนี้บ่ได้ใส่จากเชือดอกเบ็ด
กระจกน้ำมัวเลยแนมผมบ่เห็นหุ่ง
กินแน่
เกือบเกียดพวกให้นะ
ขอกินแน่ อืม ขอกินแน่
กินพ่อกินพ่อแก้ไหมนะ
ขอกินแน่ อืมเบิ่งเด้อสุเจ้า จื้อจื้อไว้เด้อ
กินได้ไหม
แม่ลูกชาย
กินได้ดี
บ่ลูกชายกับเบิ่งติบ่
สบายดีพี่น้อง
เบิ่งแล้วบ่ลูกชาย
น้องก็มาแต่เฮ็ดเวียกพี่น้อง
ป้าโถซิกแพคเป็นเส้นสั้น
ผลทำบ่แล้วจักเถื่อ
สิแล้วล่ะบ่
เออ สิแล้วแหละมื้ออื่นมื้ออื่นยันบ่แรงเนาะ
ยังบ่แล้ว
มาจนบ่เห็นหุ่งอีกเนาะโต๊ะ
ปะปะ
อ้าวชอบเลยไป
วาด เก็บไข่แข้งฝนจักว่าเน่าบ่รู้บ่จัก <laughs> ว้าวเล่น โอ้ย บรรยากาศหนาฝน พูนมันเสียงแห้งมือห่อเขาผู้ข่อยวะ มันเศร้าแล้วร้อย ไผโทรมาเนาะ คือเว้าน้ำเขามวนแท้ <laughs> ป้าโถ มันสิฮอดบอนไซเบสอยู่บ่แนวนี้นะฟ้าแม่บ่ได้ก็เล่นเขาตูบ ออกวิทย์เงินผันมาเวตูบจุมเจ้าข่อยกะย่าน
ทางคุณน่ะเป็นเคสอยู่
เบิ่ง โอ้บ่ในอนาฝนน่ะเป็นเขตเป็นคูอยู่เบิ่งซอนเสียเอาเสียง
อุ้ย
อุ้ยโหลย ขึ้นนะบัดนั้นนี่แม่คือบ่ไป ผัด
ฝนเริ่มตกมาอีกแล้ว
บดคืนแล้วมื้อนี้ แจ็คแนวตากป่าอันนี้ไปซะบ่ โอ้ยเตรียมพร้อมทุกอย่าง สุดท้ายได้มาให้อาหารป่า ว่านเข้าไปในป่าเขาเพราะว่าอาหารมันออกมานอก เอฟ ซี บอกว่าให้มันได้ตัวละโลจะเอาขึ้นมากินมาสั่นจังเอามากินมาขายโอ้มันสีหอมบ่ ข้อยก็อยากกินลงเบิ่งก่อนแล้วเนาะ ปลาตะเพียนนะซ้ำฝ่ามือนี่ก็พอดีแล้วสามสี่นิ้วก็พอดีนะ
ป้า ยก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 อยู่
เริ่มใหญ่หัวหารกำลังสิเบิดสอบหนึ่ง กำลังใหญ่ โอ้เด็กบ่วิด
เฮียลงขี้ดินเบิด
บ่วิดตะพังครับ
พาดเบิกบักฮุง ดกบักคัก
ถ้าไปทายหลายเทื่อเจ้าเขาเจ้านับหน่วยมันแล้วบ่จักข้อยก็บ่เคยนับได้ว่าต้นหนึ่งมันมีจักหน่วยนะคะ
เอาแม่นเหรอ ดูไปด้วยกันจ้ะ
เมื่อย
โอ้ย
ข้อยย้าน
ชัดแจ๋ว
โอ้สัตว์เจียวเลยเพิ่น
โอ้ยบ่มันบ่แตกดังซ้ำมื้อซุมเฮาอยู่ในเถียงซัก
เอ้าคนย้านแต่
นกแตกอึ้นรถว่าหั่นนะซุมเฮาอยู่ <laughs> นอนกิ่งไปกิ่งมาแถวเถียงนะ
กลางเว้นบ่
ญาติอืมตอนไปเลี้ยงงัว อยู่กับเพิ่นอะสองคนมื้อใดวะคือลงไปกินอิหยังวะ ผัก
ผู้สบุตรเราก็ไปเอาหัวที่ใครเซยแล้วนะยืนเซยอยู่
<laughs> เราบ่ได้ย้าน <laughs> เจ็บ
ถูก
อุ้ย
ถ้ามันบ่แตกใครได้ไปใส่เนาะ
เออย้านอยู่เพราะว่ามีหลายคนเป็น <laughs>
ป้าโถปลาเค็งมันก็ใหญ่เติบอยู่ได มาเขามากินหัวอาหารในนี่แล้วก็ อาหารมันสิไหลเขาฟังแล้วสิเพิ่นน่ะเขามาตามหลืบหินโอ้ยชุมเจ้าเอ้ยมื้อเช้าข่อยพะลานนี่แล้วมื้อต้นดอกไม้จนหักเลย
คิดว่าอิหยัง
นี่ข่อยไต่ไปดีๆก็คือแบบว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นไวแฮงข่อยกำลังย่างมาแล้วมันก็แลดตั้มโลดแล้วมันก็อิ่งไปเลยแล้วมันหายใจบ่อยากออกมันเป็นแค่แขนมือแล้วมันก็ไปคุ้มอันนั้นแต่อันนี้นะลงเต็มๆเลยเจ็บๆตอนนี้เจ็บเลยมันกำลังเจ็บ
เจ้ามายัง
ดีแต่โทรศัพท์บ่หมุนข่อยสิลงไปยามตุ่มกุ้งแล้วข่อยแวะเกลือปลา แล้วมันก็ลงแบบแบบขาเนี่ยอยู่ทางน้ำมันก็สิลงแบบนี้แหละ นี่แต่ว่ามันลงข้างนี้มันสิลงแบบนี้แหละ ฉันบ่ข่อยก็ข้าง มันก็เป็นแบบหายใจบ่อยากออกหั้นเดะมันอยากอิงอิง ทั้งอยากหัวทั้งอยากไห้นะความรู้สึกแบบแค้นๆเออฉันก็เพื่อนฉันรู้ฉันเปียกว่าตั้งแต่
หากับไผ
มาถ่ายอีพ่อ ทำอิฐมาคนเดียวแล้วถ่ายอีพ่อ
แค่มันเป็นลมนะแล้วเลยเด้อผิวดังจุ่มน้ำนะเสร็จเลยเอ้ย
โบดังมันก็อยู่ทางต้นไม้ที่ก้นมันลงน้ำ
หัวเจ้ากะกิ่งลงไปเฮ้ย มันติ่งบ่ได้เลย
เมื่อบ่
พานะ เมื่ออาบน้ำนอน
ไปหาใส่ไว้แถวน้องนะบ่เอาไปดู
เขาบอกมาแต่มื้อนี้เลยเนาะพายุนะ อื่นก็ใส่ได้
พายุเข้าลาวเริ่มแต่มื้อนี้แต่บ่ฮู้ว่าพายุหยัง อ่ะให้มันตุ้ยมันพีแต่ข้างนี่แหละ
<laughs>
มันได้กินเท่าใดก็บ่พอเลยนี่นะเนาะมันคือกินได้ตลอดเท่า ก็คือสิดื้อไปใส่ให้ได้พี่น้องแต่ว่าก่อนสิไปนะสิจุ่มปลาในนี่เบิ่งก่อนอยากรู้ว่ามันโตใหญ่ส่ำใดบ่ <laughs> มันสิกินบ่ล่ะกำลังเสือกหัวอาหารไปเมื่อกี้นี่
เอาไปอีกลงไปอีก
เกือบได้เกือบได้ได้แล้ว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 ปลาปลาตะเพียนพี่น้องอู้ตัวพ่อปิ้งแล้วโอ้ยอย่าเต้นลูกข่อยเลี้ยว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 สิให้เบิ่งตัวใหญ่แล้วนี่โอ้กำลังซ้ำสามนิ้วเบิ่งเบิ่งเบิ่งสิปลดนี่พอจนเปียกเบิดปลาตะเพียนก็ถือว่าใหญ่ไวอยู่เดี๋ยวนี้เนาะครับ
โอ้ย
อ่ะอ่ะอ่ะ
แต่ปลาตะเพียนจะไปยักนะปลาตะเพียน
ปลาเข็ง
เอาถือปลาเค็งเป็นลำดับอะไรเนาะ
เออมันก็เลือกได้อะไรแม่โอ้ยชุมเจ้าเดี๋ยวใส่เบิ่งมันดิ้นเด้ตัวใหญ่ซ้ำนี่แล้วนี่ไทยหูบ่ได้เด้อถือว่าใหญ่ไวอยู่เนาะถ้าเทียบใส่ตอนเฮาคิดเบ็ดกับข้าวเบาเอื้อแล้วเอามาปิ้งน่ะโอ้ยตัวน้อยๆนึงใหญ่แล้วใหญ่แล้วอ่ะก็น้อยหนึ่งดอกอันนี้บ่ได้ก็เลยเพราะว่ามันดึงแป๊บแล้วเฮาเอาขึ้นโหลดหั้นนะเฮาสิกาได้เนาะควรปล่อยหรือควรเอาควรหนึ่งค่ะนะไปไปใส่เบ็ดมีการเสียบอะไรไว้อีกเนาะสรุปอมรินทร์ได้ว่าสิไปนำหรือบ่แล้ว
ไม่บ่ไปดอก
เนาะจ้ามันค่ะโอเคแล้วทุกคนเพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็คือสิลาก่อนเด้อเนาะขอบใจเบิดสู่ผู้สู่คนที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้สวันเด้อไปแล้วสบายดีพ้อกันคลิปหน้าจ้าเพราะว่าสิเฮ็ดเป็นแยกคลิปคลิปนี้มันถ่ายสารวนวนเวโพด